โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับครูเมธีอีกแล้วนะครับ กับวิชาสังคมศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราจะไปดูกันในเรื่องปัญหาทางสังคมนะครับ อ่า ก็หัวข้อในวันนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของสาเหตุของปัญหานะครับ แล้วก็จะเป็น ปัญหาทางสังคมที่สำคัญของไทยนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างมาให้เราชมกันเล็กน้อยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ปัญหาทางสังคมนะครับ ก็คือสภาวะการของสังคมเนาะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นว่ามันไม่ดีนะครับ มันไม่พึงปรารถนาให้เกิดขึ้นอ่ะจำเป็นต้องมีนโยบายหรือวิธีการแก้ไขให้หมดไปนะครับ นี่คือปัญหาทางสังคม ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูตัวอย่างกัน นะอ่ะมาดูที่โรงเรียนเรานะครับ โรงเรียนเราเนี่ยตั้งอยู่ติดถนนกับแหล่งชุมชนเลยอ่ะเราลองสังเกตซิว่าโรงเรียนเราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับ อ่ะเอาที่เห็นชัดๆก่อนอ่ะถ้าโรงเรียนเราติดถนน โรงเรียนเราจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างเอ่ยนะครับ อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ โรงเรียนเราอาจจะมีเสียงดังใช่ไหมรถรถมันเยอะเสียงมันดังนะทั้งเสียงแตรหรือเสียงถนนเครื่องยนต์ต่างๆนะครับสองการจราจรติดขัดใช่ไหมครับเพราะว่ารถมันเยอะไงนะครับ สามอาจจะเป็นเรื่องของมลพิษเพราะว่าท่อไอเสียจากควันรถยนต์อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่มันส่งผลมาถึงโรงเรียนเราแน่ๆเพราะว่าเราอยู่ใกล้ถนนเลยนะครับ อ่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นผลกระทบหมดเลยทีนี้เราลองมาดูซิว่าอันไหนที่มันเป็นปัญหาบ้างไอ้ผลกระทบที่เราเจอเนี่ยเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ย ผลกระทบไหนเป็นปัญหาสังคมบ้างอ่าติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าลองเดาๆดูซิ อ่าปัญหาสังคมเนี่ยก็ อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอ่ามีความที่รู้สึกไม่ต้องการไม่โอเคเลยกระทบคนส่วนใหญ่นะดังนั้นปัญหาที่พูดมาเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาสังคมได้หมดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นเสียง นะครับเสียงจากการจราจรหรือการจราจรติดขัดอะไรพวกเนี้ยหรือปัญหามลพิษมลภาวะฝุ่นควันต่างๆท่อไอเสียก็เป็นผลกระทบที่ทุกคนในสังคมรอบด้านเจอหมดเลยดังนั้นสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเป็นปัญหาสังคมได้หมดเลยนะครับอาจจะเป็นในด้านของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทางเสียงทาง กลิ่นหรือว่าทางสายตาอะไรเนี่ยนะครับ อ่าแล้วเมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ไขกันเนาะนะครับอ่ะอย่างยกตัวอย่างปัญหา เกี่ยวกับการจราจรที่เรายกมาเช่นรถติดแล้วกันปัญหาหนึ่งปัญหารถติดเนี่ยอยู่กับประเทศไทยมายังยาวนานมากเลยถ้าให้พวกเราลองเป็นนายกรัฐมนตรีและหาวิธีการแก้ไขรถติดอ่ะเราจะแก้ยังไงดีอ่าให้เวลาพวกเราคิดดูซิ แล้วเดี๋ยวลองดูซิว่า ตรงหรือคล้ายกับที่ครูเสนอไหม อ่ะโอเค อ่ะวิธีปัญหารถติดนะครับมันเกิดจากอะไรล่ะเราก็ต้องดูว่าอ่ะมันอาจจะเกิดจากรถอยู่บนท้องถนนเยอะใช่ไหมอ่ะเราอาจจะแก้ได้อ่ะแบบแรกเลยคือเพิ่มถนนให้ใหญ่ขึ้นหรือถนนรับรองมีถนนอื่นๆหลายหลายเส้นหลายสายอ่ะแนวทางแก้อันแรกหรือสองอาจจะลดจำนวนรถบนถนนให้มันน้อยลงใช่ไหมรถจะได้ไม่ติดนะครับ อ่าโอเคแบบสองเนี่ยถ้าลดจำนวนถนนให้ถ้าลดจำนวนรถที่อยู่บนถนนให้น้อยลงเนี่ยอ่ะก็แสดงว่าคนที่ปกติจะต้องใช้เส้นทางเนี่ยอาจจะต้องมีแนวช่องทางอื่นให้เขาได้ใช้ใช่ไหมในการเดินทางอ่าก็มองไปที่การขนส่งสาธารณะใช่ไหมครับอ่าทีนี้เราก็มาดูว่าประเทศไทยขนส่งสาธารณะเราเป็นอย่างไร อ่ะรถเมล์เราใหม่ไหมอ่าน่านั่งไหม อ่ามีจำนวนพอเพียงพอต่อความต้องการของคนเดินทางไหมอ่าหลายคนอาจจะเคยเจอว่าตอนเนี้ยรอสายนี้อยู่ไม่มาทุกทีสายที่ไม่รอมาตลอดเลยอะไรแบบเนี้ยเออหรือบางครั้งรถเสียรถ ไม่ดีนั่งแล้วร้อนคนไม่อยากนั่งมาไม่ตรงเวลาอะไรแบบเนี้ยเออหรือค่าใช้จ่ายนะการเดินทางสาธารณะบางอันเช่นรถไฟฟ้าค่าใช้จ่ายมันก็ราคาสูงบางคนก็อยากที่จะประหยัดเงินก็อ่าไม่นั่งก็ยอมที่จะเสียเวลามานั่งรถเมล์ธรรมดาแทนอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องของคุณภาพของการขนส่งเนาะซึ่งถ้าประเทศไทยเราสามารถพัฒนาแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะหันไป นะใช้บริการของขนส่งสาธารณะเนาะนะครับเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเขาก็จะเน้นใช้บริการสาธารณะกันรถก็จะจะได้ไม่ติดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวทางแก้ไขที่อนาคตอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อ่าทีนี้เราลองมาดูหน่อยว่าปัญหาสังคมมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีการประมวลสรุปนะครับสาเหตุมาเนี่ยได้หลักๆเลยคือสามสาเหตุนะครับ สาเหตุแรกเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรนะครับสาเหตุที่สองคือการ เปลี่ยนแปลงค่านิยมทางสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ และสาเหตุที่สามคือการจัดระเบียบสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับไปดูอันแรกกันก่อน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรนะครับเราก็ดูภาพตามไปด้วยเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ย คนไทยเนี่ยครอบครัวเรามักจะอยู่เป็นแบบหลายๆคนใช่ไหมนะครับมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับซึ่งครอบครัวแบบเนี้ยเรามักจะพบเห็นได้ก็คือตามต่างจังหวัดเนาะเราเรียกว่าครอบครัวขยายนะครับอยู่กันหลายคนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับหลายๆครอบครัวก็คืออพยพเข้ามาทำงานอยู่ในเมืองนะในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆนะครับจังหวัดใหญ่ๆ นะครับก็ ทำให้จะต้องมีการจำกัดขนาดครอบครัวอ่าเพราะว่าบางทีที่อยู่อาศัยมันราคาแพงเนาะนะครับก็เลยทำให้ครอบครัวปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่พ่อแม่ลูกแค่นี้อ่ากลายเป็นครอบครัวเดี่ยวนะครับอ่าทีนี้มันจะเกิดปัญหาตามมายังไงล่ะ หลายๆครอบครัวเนี่ยทั้งพ่อและแม่ต้องทำงานทั้งคู่เลยดังนั้นไม่มีเวลาดูแลลูกแน่นอนนะครับก็จะเกิดปัญหาว่า ลูกเนี่ยนะครับถ้าโชคดีลูกก็อาจจะทำอะไรดีๆที่สร้างสรรค์กิจกิจกรรมยามว่างต่างๆอ่าแต่ถ้าเผอิญโชคไม่ดีลูกเนี่ยไปเล่นติดยาติดเกมหรือติดเพื่อนที่ไม่ดีอะไรเนี่ยเออก็จะกลายเป็นปัญหาสังคมตามมาอีกเนาะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นสาเหตุอันหนึ่งของปัญหาสังคมนั่นเอง ต่อมาการเปลี่ยนแปลงค่านิยมนะครับปัจจุบันมีค่านิยมหลายอย่างที่แบบเปลี่ยนไปมากมายเลยนะหลายๆค่านิยมก็รับมาจากต่างประเทศหลายๆค่านิยมก็เกิดจากความมักง่ายหรือไม่มีความรับผิดชอบของคนในสังคมเองนี่แหละนะครับอ่าก็ยกตัวอย่างมาบางอย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยอ่าเช่นการท้องในวัยเรียนนะครับปัจจุบันค่านิยมบางบางที่ก็ อาจจะเป็นความไม่รอบคอบของวัยรุ่นเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นวัยชอบทดลองอ่าอยากรู้อยากลองอะไรใหม่ๆเอออันนี้ก็ไม่ผิดหรอกที่เราอยากรู้อยากลองนะครับเด็กขี้สงสัยเป็นเด็กฉลาดนะครับแต่ว่าเราต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราเผลอพลั้งไปไม่รอบคอบอะไรพวกเนี้ยนะครับมันอาจจะทำให้เราเสียอนาคตได้นะครับในเรื่องตรงนี้ดังนี้ก็ต้องมีสติไว้ให้ดีนะครับผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงนะครับเพราะว่าอาจจะอยากรู้อยากลองเหมือนกันแต่บางครั้งเนี่ยผู้ชายเราไม่มีอะไรจะเสียเออเราไม่ใช่เป็นคนตั้งท้องเออพอเกิดปัญหาปุ๊บเราลอยตัวทำปกติได้เหมือนเดิมแต่ผู้หญิงสิต้องมาตั้งท้องใช่ไหมนะครับเขามีผลกระทบทุกด้านเลยที่ที่ต้องเจอนะครับดังนั้นถ้าผู้ชายเนี่ยนะ ปรารถนาดีรู้สึกดีกับผู้หญิงจริงเราก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะการแซงแถวนะหรือว่าเป็นเรื่องของระเบียบวินัยนะทิ้งขยะไม่เป็นที่อะไรเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งของสังคมเหมือนกันอ่าหรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเนี่ยนะครับใช้ มีเงินเยอะก็ใช้เยอะอ่าถามว่าฟุ่มเฟือยไหมก็อาจจะไม่ฟุ่มเฟือยก็ได้เพราะว่ามีเงินเยอะแต่บางคนมีเงินไม่เยอะแต่ว่าเห็นเพื่อนใช้เยอะก็เลยอยากใช้ตามอันนี้อาจจะเป็นการฟุ่มเฟือยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นค่านิยมอย่างหนึ่งเนาะในปัจจุบันที่พอจะเห็นได้อยู่ ต่อมาสาเหตุสุดท้ายคือการจัดระเบียบทางสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพเออก็ อาจจะเป็นในเรื่องของกฎหมายระเบียบต่างๆที่มีแล้วแต่คนไม่ทำตามอะไรเนี่ยนะครับเช่นทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องยอมรับผิดก็จะเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆต่อไปว่าเฮ้ยฉันทำผิดฉันก็ไม่ต้องยอมรับก็ได้มีทางเอาตัวรอดอะไรเนี่ยนะครับมันก็ทำให้สังคมไม่มีประสิทธิภาพทั้งที่สังคมเนี่ยมีการจัดระเบียบทางสังคมแล้วนะพวกกฎหมายต่างๆแต่ว่าไม่ได้ถูกเอามาใช้อย่างจริงจังอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูปัญหากันบ้างนะครับปัญหาทางสังคมที่สำคัญของไทยมีหลายปัญหาเลยและเชื่อว่าที่อื่นประเทศอื่นก็มีหลายปัญหาเหมือนกันนะครับปัญหาแรกเลยเนาะหลายๆครั้งเนี่ยทุกคนมองว่าเป็นปัญหาสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาอื่นๆก็คือปัญหาครอบครัว นะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขาดความอบอุ่นอ่าพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ลูกนะหรือครอบครัวเนี่ยมีความรุนแรงในครอบครัวนะครับอะไรเนี่ยมันจะทำให้เด็กในครอบครัวนั้นน่ะกลายเป็น ปัญหาอื่นๆตามมาอ่าเช่นค้ายาเสพติดอาชญากรปล้นฆ่าอะไรเนี่ยนะครับได้หมดเลยนะครับอ่าปัญหายาเสพติดก็มีเยอะนะครับปัญหาความยากจนหรือการว่างงานอะไรแบบเนี้ยนะครับก็มีเนาะหางานทำไม่ได้หรือภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่อ่าเช่นปัจจุบันมีเรื่องของโควิดใช่ไหมครับก็ รัฐบาลประกาศในเรื่องของล็อกดาวน์ทำให้หลายอาชีพทำงานไม่ได้ก็กลายเป็นคนว่างงานไปนะแล้วยิ่งถ้าไม่มีการเยียวยาจากรัฐบาลคนที่ว่างงานเขาไม่มีรายได้อยู่แล้วอะเออแต่ว่ารายจ่ายเขายังต้องกินต้องใช้เหมือนเดิมนะครับมันก็ทำให้เกิดปัญหาความยากจนตามมาเออถ้าไม่มีการแก้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้มีการลักเล็กปล้น ปล้นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพื่อความอยู่รอดอะไรเงี้ยเนาะนะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่สังเกตว่ามันจะเป็นโดมิโนเนาะถ้าเกิดปัญหาหนึ่งเนี่ยแล้วไม่ได้รับการแก้ไขมันก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกอะไรเงี้ยนะครับ อ่าเรื่องของโสเภณีโรคเอดส์สิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยนะครับหรือการทุจริตคอร์รัปชันอ่าปัจจุบันเราก็เห็นมากมายเลยตามช่องทางข่าวต่างๆนะครับอ่าชุมชนแออัดอะไรแบบนี้นะครับ ในที่ ในที่นี้นะครับครูจะยกตัวอย่างปัญหามาสามตัวอย่างนะให้เราเห็นภาพแล้วก็แนวทางการแก้ไขนะครับอ่ะ ตัวอย่างแรกเลย ความยากจนนะครับเกิดจากอะไรได้ล่ะสภาพปัญหาอ่ะอาจจะเกิดจากข้อแรกนะครับค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับ อ่าเช่น ค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยอ่ะเจอโดนค่าข้าวไปแล้วมื้อละห้าสิบอะไรเนี่ยต่อต่อชามใช่ไหมหรือโดนค่าเดินทางไปแล้ววันละร้อยอะไรเนี่ยอ่ะเหลือเงินไม่เท่าไหร่แล้วจากค่าแรงขั้นต่ำอ่าเนี่ยค่าครองชีพสูงนะครับอ่าประชากรมีการศึกษาต่ำเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าประชากรมีการศึกษาที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางทำมาหากินได้มากขึ้นนะครับหรือว่าความเหลื่อมล้ำทางรายได้นะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศทุนนิยมด้วยแหละนะครับดังนั้นเนี่ยคนรวยก็จะมีในลักษณะของมือยาวสาวโอกาสได้ก็สาวเอาหยิบเอาหยิบเอานะส่วนคนจนก็จะเข้าไม่ถึงพอจนปุ๊บก็จะยิ่งจนต่อไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางรายได้นะครับ ทั้งสามประการเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเลยที่จะต้องแก้ไขแล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่ประชาชนดีขึ้นนะครับประชาชนจะได้ไม่ยากจนนะครับ อ่ะแก้ไขยังไงได้ล่ะนะครับ ประการแรกเลยอ่ะเราอาจจะ ยังไปเพิ่มรายได้ให้ประชาชนไม่ได้อ่ะแต่เราก็รัฐบาลต้องพยายามลดรายจ่ายให้ประชาชนอันดับแรกเลยเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับคนสมัยก่อนไม่กล้าไปโรงพยาบาลเออเพราะว่ากลัวจะเสียเงินเยอะนะครับก็จะมีรัฐบาลชุดหนึ่งที่เนี่ยใส่ใจในเรื่องของการรักษาพยาบาลก็เลยทำให้เกิดโครงการบัตรสามสิบบาทเออหรือว่าบัตรทองขึ้นมาอะไรเนี่ยนะครับดังนั้นคนก็เลยจะกล้าไปหาหมอมากขึ้นเนาะเข้าถึงสวัสดิการรักษาพยาบาลมากขึ้นความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นและส่วนหนึ่งนะในการช่วยลดรายจ่าย อ่าหรืออาจจะให้การศึกษาอย่างทั่วถึงนะครับเขาจะได้มีช่องทางทำมาหากินมีความรู้อะไรต่างๆนะครับ หรืออาจจะมีการประกันสังคมในกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับจะเผื่อว่ามีอุบัติเหตุตกงานหรืออะไรเนี่ยนะครับก็จะได้มีการชดเชยเงินจะได้อยู่อาศัยได้ไม่เกิดปัญหา แบบตามมาเยอะๆนะครับอ่าสิ่งเหล่านี้รัฐบาลทำได้หมดเลยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่แก้ปัญหาความยากจนได้นะครับ ยกตัวอย่างประเทศหนึ่งที่ผ่านมาที่ครูมองว่าเขาแก้ปัญหาความยากจนได้ดีมากเลยคือประเทศจีน นะครับ สมัยก่อนคนจีนเนี่ยหลายคนเลยเขาก็มีคนจนในประเทศเขาเยอะนะคนจีนแต่เราสังเกตไหมว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากเออสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากนี่แหละรัฐบาลของเขาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาความยากจนของคนในประเทศได้ทำให้คนเนี่ยมีเงินเหลือที่แบบจะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนะครับ ปัญหาต่อมาปัญหายาเสพติดนะครับอ่าสภาพปัญหาอย่างที่บอกว่ามันอาจจะเริ่มต้นมาจากปัญหาครอบครัวก็ได้เนาะหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับที่ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมอะไรเนี่ยนะครับก็ทำให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ง่ายๆเนาะหรือว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆเลยทำให้มีการผลิตหรือขายยาส่งออกได้ง่ายขึ้นอะไรเนี่ยนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาเราก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดของกฎหมายอ่ะปราบปรามอย่างจริงจังเลยให้การศึกษาเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดเนาะนะครับสร้างจิตสำนึกแล้วก็สร้างสังคมที่อบอุ่นและเข้มแข็งอะไรแบบนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหายาเสพติดได้ ปัญหาต่อมาปัญหาสิ่งแวดล้อมอันนี้เห็นชัดเจนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางเสียงทางอากาศหรือทางสายตาเออแบบว่าไม่น่ามองอะไรเนี่ยก็เป็นสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกันนะครับ สภาพปัญหาอาจจะมาจากมลพิษทางอุตสาหกรรมเนอะพวกโรงงานต่างๆปล่อยควันเสียน้ำเสียอะไรเนี่ยนะครับซึ่งถ้ารัฐบาลจะไปห้ามปล่อยเลยก็อาจจะทำได้ลำบากหน่อยเพราะว่าพวกเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นรายได้สำคัญเป็นแหล่งอาชีพให้กับคนแบบเป็นร้อยคนพันคนเพิ่มหมื่นคนอะไรเนี่ยดังนั้นรัฐบาลก็เลยทำได้ก็คือจำกัดคุณภาพเนอะให้แต่ละโรงงานเนี่ยมีการกรองสิ่งเสียอะไรพวกเนี้ยนะครับออกมาให้น้อยที่สุดนะครับ อ่าหรือค่านิยมการบริโภคที่เกินพอดีอ่าหรือการใช้สารเคมีในภาคการเกษตรอะไรนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่แบบว่าทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ อ่าก็แนวทางแก้ไขอ่าให้ความรู้เนาะสร้างจิตสำนึกใช้กฎหมายจริงจังก็ช่วยกันแก้ไขได้นะครับ อ่ามา คิว แอนด์ เอ กันหน่อยครับนี้นะครับสาเหตุสำคัญเลยของบุคคลเนาะที่ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมได้มากที่สุดเราคิดว่าคือเรื่องใดอ่ะหนึ่งความยากจน สองการพึ่งพิงบุคคลอื่น สามขาดความรับผิดชอบ สี่มีความมั่นใจในตนเองสูงอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกเราลอง พิจารณาสิสาเหตุไหนทำให้เกิดปัญหาทางสังคมได้มากสุดชัดเจนที่สุด อ่าโอเค ทุกข้อมันเป็นคำตอบได้หมดเลยเนาะนะมันเป็นมันเป็นสาเหตุได้หมดเลยแต่ว่าอันไหนน่าจะมากที่สุดนะครับ อ่ะโอเคอ่ะเฉลยนะครับใครยังอยากจะคิดต่อก็ stop ไปก่อนนะครับอ่ะเฉลยข้อนี้นะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาได้มากที่สุดเลยนะหลายคนอาจจะมองความยากจนนะครับบางคนอาจจะมองมั่นใจในตัวเองสูงนะครับแต่เนี่ยข้อที่ถูกต้องที่สุดเลยจริงๆก็คือขาดความรับผิดชอบเนาะนะครูเปรียบเทียบยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน สมมติมีคนยากจนสองคนนะครับคนหนึ่งเนี่ย ยากจนแล้วก็ พยายามทำสิ่งที่เป็นอาชีพสุจริตในการหาเงินต่างๆให้ตัวเองเนี่ยพ้นจากความยากจนขณะที่อีกคนนึงมักง่ายไม่มีความรับผิดชอบนะก็ทำในเรื่องของทุจริตเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีเงินมากขึ้นอะไรเนี่ยนะครับสังเกตว่าความยากจนเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเลยว่าจะเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาของสังคมนะครับไม่เป็นก็ได้อ่าแต่ว่าพอมาในเรื่องของขาดความรับผิดชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนแต่ขาดความรับผิดชอบอันเนี้ยทำให้เกิดปัญหาทางสังคมได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่านะครับคำถามท้ายบทเรียนนะครับวันนี้ข้อที่หกแล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ยเลือกปัญหาทางสังคมที่สำคัญของไทยนะครับมาหนึ่งปัญหาจากนั้นลองวิเคราะห์และอธิบายสภาพปัญหาหน่อยนะครับสัก หนึ่งถึงสอง ข้อนะครับแล้วก็บอกเสนอแนวทางแก้ไขหรือพัฒนามาหน่อยสัก หนึ่งถึงสอง ข้อเหมือนกันไม่ต้องเยอะมากนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของปัญหาทางสังคมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจฟังนะใครไม่เข้าใจตรงไหนก็เปิดย้อนกลับไปดูได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้านะครับบ๊ายบาย